สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Helper Channel ผู้ช่วยเหลือเมื่อคุณเจอปัญหาคลิปนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆมาซ่อมตู้น้ำครับซึ่งอาการของตู้น้ำที่ผมจะมาซ่อมในวันนี้นะครับก็คืออาการ น้ำทิ้งนะครับน้ำทิ้งมันไม่ไหลออก นะครับ ทำไมนะครับทำไมผมถึงต้องเอาถัง มาลองสายน้ำทิ้งไว้ด้วยนะครับมันมีประโยชน์หลายอย่างนะครับเพื่อนๆหนึ่งเราได้นำน้ำตรงนี้นะครับไปใช้รดน้ำต้นไม้ได้นะครับและสองนะครับถ้าน้ำทิ้งไม่ไหลเราก็จะรู้ได้ว่าระบบการทำงานของ ในเครื่องตู้น้ำของเรานี้มีปัญหานะครับ เพื่อนๆที่มีตู้น้ำนะครับก็ต้องคอยสังเกตนะครับว่า ตู้น้ำของเรานั้นน้ำทิ้งไหลเป็นปกติหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดตู้ดูกันเลยครับ อันนี้เมื่อวานนะครับผมได้มาดูไว้แล้วรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ได้ ตัดการทำงานนะครับก็คือ ได้ชาปลั๊กออกนะครับ ซึ่งผมเคยได้สอนเพื่อนๆไปแล้วนะครับในคลิปอื่นๆนะครับคลิปก่อนหน้านี้ก็คือว่า น้ำเรา มีเต็มถังใช่ไหมครับ แต่ว่า เครื่องเรามีปัญหานะครับ ระบบกรองเรามีปัญหาแต่เราก็ยังสามารถจำหน่ายน้ำได้ยังมีรายได้นะครับก็คือคนก็ยังมากดน้ำเราได้โดยที่เราตัดระบบกรองออกโดยที่เราจะใช้นะครับ ปลั๊กตัวผู้ตัวเมียนะครับที่เป็นสาย จ่ายไฟเข้ามานะครับอันนี้ผมเคยสอนไปแล้วเพื่อนๆลองไปไล่ดูเอานะครับนี่ผมตัดระบบไว้แล้ว นะฮะ ผมเช็คออกมานะครับก็คือว่า ในส่วนที่ น้ำทิ้งไม่ไหลนะครับซึ่งในกระบอก อาร์ โอ เนี่ย มันจะมีทางออกของน้ำ สองทางเห็นไหมครับมีน้ำดี น้ำดีกับน้ำทิ้งนะครับน้ำดีก็จะขึ้นไปกรอง ที่ post carbon post resin แล้วก็ลงมา ใส่ที่ถังเก็บนะครับ ส่วนน้ำทิ้งนะครับ น้ำทิ้ง น้ำทิ้งเราก็จะปล่อยออกมาโดยผ่าน flow ครับ นี่ ตัวแบบนี้เขาเรียกว่า flow นะครับ ก็คือถ้า เอ่อ อาร์ โอ เรา เบอร์หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ เราก็จะใช้ อาร์ โอ เบอร์สามร้อย ก็ประมาณนี้ครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะต่อให้ดูนะครับเพื่อนๆว่า flow เนี่ย มันตันอาการมันเป็นแบบไหนนะครับ แล้วจะเกิดผลอะไรขึ้นมาบ้างนี่ครับสาย flow นะครับที่ผมถอดออกมาจากหัวมันนะครับเพื่อมาเช็ค นี่ เดี๋ยวผมก็จะเอาออกมาวาง ให้เพื่อนๆดูนะครับว่า น้ำทิ้งถ้ายังไม่มีโฟเนี่ยมันยังไหลเป็นปกตินะครับ แต่ว่า เวลาเราใส่โฟไปแล้วเนี่ยมันไม่ไหล ตอนนี้ปั๊มก็ทำงานแล้วนะครับผมเสียบสายไปแล้ว นี่ครับสายน้ำทิ้ง เห็นไหมครับเพื่อนๆว่าไหลปกติ เดี๋ยวผมก็จะ เอาโฟนะครับใส่เข้าไป โฟนี้นะครับมีหน้าที่ทำอะไรก็คือ จำกัด นะครับจำกัดน้ำทิ้งนั่นเองเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่โฟนะครับ น้ำทิ้งมันก็จะทิ้งมากครับ น้ำดีจะไม่ค่อยออกก็คือ เอ่อทางน้ำทิ้งเนี่ยมันโล่งกว่านะครับ มันก็จะปล่อยมาทางน้ำทิ้งมากกว่าน้ำดีเราก็เลยจำเป็นต้องมีโฟนะครับเพื่อจำกัดน้ำทิ้งนะครับ ค่าของมันสามร้อยพวกนี้นะครับก็คือค่าการทิ้งของน้ำนั่นเองถ้าเบอร์ยิ่งสูงขึ้นนะครับน้ำทิ้งก็จะมีมากขึ้นนั่นเองครับ ตอนนี้นะครับผมก็ต่อโฟไปแล้วนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆน้ำทิ้ง แทบไม่ออกเลยครับเป็นแค่หยดๆเท่านั้นเห็นไหมฮะ จริงๆแล้วมันจะมากกว่านี้นะครับมันไม่ใช่เป็นแค่นี้ คือข้างในเนี่ยมันเป็นรูนะครับรูเล็กๆเท่ากับขนาดประมาณเข็มนะครับ แล้วถ้าโฟตันนะครับมันก็จะมีผลเกี่ยวเนื่องไปที่ ro ด้วย ro ก็คือตัวนี้ครับ ซึ่งเป็นไส้กรองที่แพงที่สุดใน บรรดาในตู้น้ำนะครับ ถ้าเกิดว่า นะครับโฟตัน ไอสิ่งสกปรกหรือตะกอนอะไรต่างๆมันก็จะไปตกค้างอยู่ในไส้กรอง ro ครับ แล้วก็จะทำให้ ro ตันไปด้วยนั่นเองครับเพื่อนๆ ภายในโฟนะครับ มันก็จะมีตะแกรงเล็กๆนะครับที่เป็นโลหะ คล้ายๆมุ้งลวดครับแต่ว่ามันจะละเอียดมากกว่านะครับซึ่ง มันอาจจะมีพวกตะกอน หรือว่าอะไรไปเกาะรวมทับถมกันนะครับทำให้เกิดอาการที่โฟตันได้ครับ ซึ่งอาการโฟตันนะครับมันเกิดได้น้อยมากครับ แต่ก็ยังมีโอกาสเกิดอยู่นะครับส่วนใหญ่ จะเป็น ro ตันซะมากกว่านะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองหาวิธีนะครับในการแก้ไข โฟนะครับที่มันตันนะครับให้กลับมาใช้งานได้อีกแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะแก้ไขได้ไหมนะครับ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆโฟก็ไหลออกมาดีนะครับไหลเป็นปกติแล้วฮะ นี่ครับมันก็จะไหลประมาณนี้นะครับไม่ใช่หยดหยด เนี่ยครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการแก้ไขกันครับ ผมก็จะใช้นะครับสว่านโดยใช้ดอกสว่านดอกเล็กนะครับ เพื่อนๆไม่มีสว่านก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่ครับคือ ผ้าที่อยู่ด้านในของมันนะครับ ไม่ได้เป็นโลหะครับแต่เป็น เอ่อเหมือนพลาสติกนะครับ ละเอียดละเอียดเนี่ยครับ ผมก็ใช้ดอกสว่านนะครับ จิ้มเข้าไปแล้วก็ดึง ผ้านี้ขึ้นมาครับ ตะแกรงอันนี้นะครับมันอาจจะทำให้มีการสะสมแล้วก็ ทำให้โฟตันได้ครับ แต่สิ่งที่สำคัญนะครับไม่ใช่ผ้าตัวนี้ครับ เราใช้นะครับเข็ม นี่ครับเพื่อนๆ เข็มเสียบนะครับเข้าไปในรูของมัน นะฮะหาอุปกรณ์ที่แหลมๆนะครับ เนี่ยเพื่อนๆภายในนะครับก็จะเหมือน เข็มฉีดยาครับ นะครับเหมือนเข็มฉีดยามันจะมีหลายเบอร์นะครับอันนั้นก็จะเป็นหลอด นะครับ คล้ายๆกับเข็มฉีดยานี่แหละครับ แล้วเราก็ใช้ อุปกรณ์นะครับหรือเข็มที่เล็กกว่านะครับ เสียบเข้าไปในรูนะครับอาจจะต้องใช้ ความประณีตหรือว่า ความรู้สึกสักนิดหนึ่งนะครับค่อยๆคำไปพอเจอรูมันนะครับเราก็ค่อยๆสอดเข้าไปครับ ถ้าไม่มีเข็มนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ใช้ลวดนะครับ ลวดเล็กนะฮะลวดขนาดเล็ก เนี่ยครับค่อยๆแหย่เข้าไปนะครับเมื่อไหร่ที่เราแหย่ ทะลุแกนของมันได้นะครับ เท่านั้นนะครับโฟเราก็จะกลับมาใช้งานอีกครั้งหนึ่งซึ่งโฟเนี่ยมันไม่ได้มีระบบอะไรเลยครับ มีเป็นแค่ทางน้ำผ่านแล้วก็มีหลอดตรงกลางเล็กๆเท่านั้นเองครับ ก็ยังดีนะครับที่ผมสังเกตได้ทันนะครับเพราะว่าผมจะใช้น้ำทิ้งเนี่ยครับ ไปรดน้ำต้นกล้วยทุกวันนะครับซึ่งถ้าวันไหนมันไม่มีนะครับผมก็จะรู้เลยว่าตู้น้ำของเรานะครับผิดปกตินะครับมีระบบผิดปกติผมก็จะเช็คได้ทันทำให้ ro ของผมยังไม่เสียนะครับ เพื่อนๆที่มีตู้น้ำนะครับก็ต้องคอยดูน้ำทิ้งนะครับน้ำทิ้งก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะบ่งบอกอาการตู้น้ำของเราได้ครับ ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ